ต่อมาครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับลำดับประเภทสุดท้ายครับที่เราจะรู้จักในเทอมนี้นะครับก็คือลำดับฮาร์โมนิกส์ครับลำดับฮาร์โมนิกส์นะครับนิยามไว้ว่ามันคือลำดับซึ่งเป็นส่วนกลับของลำดับเลขคณิตครับนั่นหมายความว่าเวลาเรามีลำดับเลขคณิตนะครับเป็น A B C นะครับเป็น ลำดับเลขคณิต เราจะได้ว่าเศษ1ส่วน A เศษ1ส่วน B แล้วก็เศษ1ส่วน C ครับมันจะกลายเป็นลำดับฮาร์โมนิกส์ทันทีครับ แค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นสืบเนื่องจากการที่ มันมีความสัมพันธ์กับลำดับเลขคณิตนะครับมันจะนิยามยังไงก็ตามนะครับสุดท้ายฉันก็ต้องผลักมันกลับไปเป็นที่ลำดับเลขคณิตครับเพราะเรามีเครื่องมือเรามีสูตรทั่วไปของลำดับเลขคณิตอยู่ ถ้าเราหาลำดับเลขคณิตได้ลำดับฮาร์โมนิกส์ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเราสามารถทำได้เสมอเนาะลำดับนี้นะครับเลยเรียกมันว่าลำดับฮาร์โมนิกส์ครับ ทีนี้เวลาเราจะพิจารณาว่ามันเป็นลำดับฮาร์โมนิกส์หรือไม่นะครับเราก็ต้องไปดูในโดยอ้างจากนิยามว่าถ้ามันจะเป็นลำดับฮาร์โมนิกส์ส่วนกลับของมันนะครับจะต้องกลายเป็นลำดับเลขคณิตถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะตรวจสอบลำดับฮาร์โมนิกส์การเป็นหรือไม่เป็นลำดับฮาร์โมนิกส์เราจะไปดูว่าส่วนกลับของมันเป็นลำดับเลขคณิตหรือเปล่านะครับอ่ะลองมาดูครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาโจทย์กำหนดมาอย่างข้อ A ครับโจทย์กำหนดมาเป็น1 1ส่วน2 1ส่วน3 1ส่วน n ไปเรื่อยนะครับ อยากให้เราเช็คว่ามันเป็นลำดับฮาร์โมนิกส์หรือเปล่านะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือต้องพิจารณา ส่วนกลับของมันครับ พิจารณาเศษ1ส่วน1ครับ2ครับ3ครับตืดตืดตืดไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง n ครับ ดูลำดับนี้ครับว่ามันเป็นลำดับเลขคณิตหรือเปล่า ซึ่งเราจะพบว่าจริงๆแล้วลำดับที่เราเห็นนะครับ1ส่วน1 1หารด้วย1ส่วน2มันก็คือ2ถูกไหมครับ1หารด้วย1ส่วน3มันก็คือ3ถูกไหมมันจริงๆแล้วมันคือลำดับเลขคณิตครับ ถ้าเป็นลำดับเลขคณิตนะครับเราต้องระบุได้ว่า a1 เป็นอะไรครับซึ่ง a1 ก็คือ1ถูกไหมครับและ ต้องระบุ d ได้ครับ d คือระยะห่างระหว่าง2พจน์ใดๆในลำดับเลขคณิตถูกไหมครับ จาก1ส่วน1ไปหา2มันก็คือบวก1ถูกไหมครับเห็นปะ มันบวก1ไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นตัว d ที่เราตามหาอยู่ก็คือ1ครับ นั่นหมายความว่าพอเราสามารถระบุได้ว่าลำดับที่เป็นส่วนกลับของโจทย์นะครับเป็นลำดับเลขคณิตหาค่า a1 ได้หาค่า d ได้ครับสรุปได้เลยว่า ดังนั้นครับ ลำดับที่โจทย์ถามหาครับคือ1 1ส่วน2 1ส่วน3ตืดตืดตืดนะครับ1ส่วน n แล้วก็ตืดตืดตืดตัวนี้ครับมันก็จะกลายเป็นลำดับฮาร์โมนิกส์ครับ แค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจสอบว่าเป็นลำดับฮาร์โมนิกส์หรือเปล่าให้ดูว่าส่วนกลับของมันเป็นลำดับเลขคณิตหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ และวิธีการดูว่ามันเป็นลำดับเลขคณิตหรือเปล่าก็คือดูว่าเวลาเราหาตัว d นะครับตัว d คือเอาพจน์ขวามือลบพจน์ซ้ายมือนะครับจะต้องได้ตัวเลขเดียวกันแล้วก็คงที่ตลอดกาลด้วยนะครับจะไม่มีการเลือกปฏิบัติว่าคู่นี้ได้เท่านี้อีกคู่หนึ่งได้เท่าอีกค่าหนึ่งไม่ได้นะครับต้องเป็นค่าเดียวกันเท่านั้นเราถึงจะยืนยันว่ามันเป็นลำดับเลขคณิตนะครับ ข้อ B ครับ จบพิจารณาว่าลำดับต่อไปนี้เป็นลำดับฮาร์โมนิกส์หรือไม่นะครับเราก็ต้องมาดูครับ พิจารณาส่วนกลับของมันเลยครับ3 7 11 15ตืดตืดตืดครับทด จาก3ไป7ครับเพิ่มขึ้น4ครับ จาก7ไป11ก็เพิ่มขึ้น4ครับจาก11ไป15ก็เพิ่มขึ้น4ครับอ้าวมันเพิ่มขึ้นด้วยค่าเดียวกันเลยครับเพิ่มขึ้นแบบ4 4 4 4 4ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับว่ามันเป็น ลำดับ เลขคณิตครับ พอเป็นลำดับเลขคณิตครับระบุสัญชาตินิดนึงครับว่า a1 คือ3ครับ และ d ของมันก็ต้องเท่ากับ4ครับตามตัวเลขที่เพิ่มขึ้นครับ ดังนั้นครับ ลำดับที่เป็นส่วนกลับของลำดับเลขคณิตครับ1ส่วน3 1ส่วน7 1ส่วน11 1ส่วน15แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับก็จะกลายเป็น ลำดับฮาร์โมนิกส์ครับ อันนี้เป็นการตัดสินว่ามันเป็นหรือไม่เป็นลำดับฮาร์โมนิกส์แค่นั้นเองนะครับเป็นแบบฝึกหัดเป็นตัวอย่างแบบเด็กอนุบาลเฉยๆยังไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ไปแล้วนะต่อมาครับ ข้อ C ครับ ข้อ C นี้ทำเองปะ เขียนเสร็จแล้วบอกครับไม่ยากนะครับ
A few moments later.
เฉลยนะครับ ชัดเจนเลยครับ4 6 8 10นะครับเป็นลำดับเลขคณิตแน่นอนเป็นลำดับเลขคณิตที่มีสมาชิกเป็นจำนวนคู่เนาะโดยเริ่มที่ตัวพจน์แรกนะครับมีค่าเท่ากับ4ที่เหลือนะครับเราก็หาผลต่างร่วมนะครับเราจะพบว่ามันต่างกันเท่ากับ2เนาะเพราะฉะนั้นมันเป็นลำดับ เลขคณิตแน่นอนครับ ต่อมาครับอย่างที่ครูบอกว่าวิธีการสังเกตว่ามันจะเป็นลำดับฮาร์โมนิกส์หรือเปล่าต้องไปดูว่าส่วนกลับของมันเป็นลำดับเลขคณิตหรือเปล่าแล้วการจะตัดสินใจว่ามันเป็นลำดับเลขคณิตหรือเปล่าเราก็ต้องไปดูว่า ผลต่างร่วมของมันหาได้ไหมเราใช้คำว่าผลต่างร่วม common difference หมายความว่าตัวเลข2พจน์ใดๆที่อยู่ติดกันนะครับเอามาลบกันมันจะต้องได้ตัวเลขเดียวกันถ้ามันไม่ใช่นะครับมันมีคู่ใดคู่หนึ่งที่มันไม่ใช่มันจบเลยมันจบความเป็นลำดับเลขคณิตทันทีนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเขียนข้อนี้จะมีอยู่ทั้งหมด2แบบนะครับนักเรียนเลือกเขียนแบบที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับแบบแรกครับ พิจารณาลำดับนี้ครับส่วนกลับของมันก็คือ2 4 8 16ครับแล้วก็ตืดๆครับ ไม่เป็นลำดับ เลขคณิตครับ เพราะว่าครับ มี 4 ลบ 2เท่ากับ2ครับซึ่งไม่เท่ากับ8ลบ4นะครับ ที่เท่ากับ4ครับ มันหาผลต่างของ2พจน์ใดๆที่อยู่ติดกันครับ ครูทำการหา2พจน์นี้นะครับเอา4ลบ2ครับกับเอา8ลบ4ครับพบว่ามันไม่เท่ากันครับ เพราะฉะนั้นพอมันไม่เท่ากันปุ๊บมันจะไม่เกิด common difference หรือตัว d ทันทีพอมันไม่เกิดตัว d ปุ๊บนะครับสรุปได้เลยว่ามันไม่เป็นลำดับเลขคณิตครับ นั่นคือ ลำดับนี้ครับ1ส่วน2 1ส่วน4 1ส่วน8 1ส่วน16นะครับตืดๆนะครับไม่เป็นครับ ลำดับฮาร์โมนิกส์ครับ นี่คือวิธีที่1ที่เราสามารถเขียนได้ครับ หรือวิธีที่2ครับเจาะจงไปเลยเห็นชัดเจนเลยครับว่าลำดับนี้ครับถ้าดู2 4 8 16มันคือ2กำลัง n นี่หว่านะครับพอมันเป็น2กำลัง n ปุ๊บแน่นอนมันคือลำดับเลขาคณิตแน่นอนถูกไหมครับซึ่งลำดับเลขาคณิตมันจะไม่เป็นลำดับเลขคณิตทันทีถูกไหมครับ เราก็สามารถสรุปได้นะครับวิธีที่2ครูสามารถอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ ครูไปเขียนพิจารณาครับ2 4 8 16นะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เป็น ลำดับครับ เรขาคณิต ที่มี a 1เท่ากับ2ครับและมี r เท่ากับ2ครับ ดังนั้นครับครูเขียนชัดเจนเลยรู้ได้เลยว่านะครับ ลำดับนี้ครับ ไม่เป็น ลำดับ เลขคณิตครับเพราะมันเป็นเลขา มันไม่ใช่เลขแน่นอนครับ นั่นคือ ครูสามารถสรุปได้ว่าลำดับที่เป็นส่วนกลับของมันครับ1ส่วน2 1ส่วน4 1ส่วน8ครับ1ส่วน16ตืดๆเนี่ยก็จะไม่เป็นลำดับฮาร์โมนิกส์ครับ จบนะครับ สามารถเขียนได้2แบบนะครับขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราถนัดแบบไหนนะครับ อย่างที่ครูบอกเกี่ยวกับเรื่องของนิยามของลำดับฮาร์โมนิกส์นะครับว่ามันคือส่วนกลับของลำดับเลขคณิตเมื่อพิจารณาแบบรายพจน์นะครับนั่นหมายความว่าเวลาเราจะหาพจน์ทั่วไปของลำดับฮาร์โมนิกส์นะครับเราจะอ้างอิงโดยการย้อนกลับไปให้มันกลายเป็นลำดับเลขคณิตให้ได้ก่อนแล้วก็หาพจน์ทั่วไปแบบลำดับเลขคณิตก่อนแล้วค่อยเอาเศษหนึ่งไปส่วนตัวนั้นนะครับเราก็จะได้ลำดับฮาร์โมนิกส์ที่ต้องการแล้วครับ นี่เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วครับ ลองมาดูตัวอย่างครับ จงหาพจน์ที่15ของลำดับฮาร์โมนิกส์ต่อไปนี้ครับ โจทย์ จากโจทย์นะครับโจทย์บอกว่าลำดับนี้ครับ1ส่วน4 1ส่วน7 1ส่วน10นะครับ เป็นลำดับฮาร์โมนิกส์ครับ จะได้ครับ จากโจทย์เนาะครูจะได้ว่า4 7 10ตืดตืดตืดครับก็จะกลายเป็น ลำดับ เลขคณิตทันทีครับ1ส่วน4 1ส่วน7 1ส่วน10เป็นลำดับฮาร์โมนิกส์ครับเพราะฉะนั้นส่วนกลับของแต่ละพจน์ต้องเป็นลำดับเลขคณิตครับ พอเป็นลำดับเลขคณิตบอกเลยว่า a 1เป็นเท่าไหร่ครับคือ4เนาะและ d ของเราก็ต้องเท่ากับ3ถูกไหมครับ มีพจน์ทั่วไปครับ คือ ต้องเป็น an เนาะ an เท่ากับ a 1ครับ a 1บวกกับ n ลบ1คูณ d ถูกไหมลูก a 1เท่ากับโทษครับ an เท่ากับ a 1บวกกับ n ลบ1คูณ d เนาะเพราะฉะนั้นนะครับ an ก็จะเท่ากับนะครับ a 1คือ4บวกกับ n ลบ1คูณกับ3ครับ นั่นหมายความว่า an ของเรานะครับก็จะเท่ากับ 3n บวก1นั่นเองครับ ทำให้ครับ ลำดับอีกอันหนึ่งครับที่เป็นคู่ของมันครับคือ1ส่วน4 1ส่วน7 1ส่วน10ครับตืดตืดตืดครับ เป็น ลำดับ ฮาร์โมนิกส์ครับ ที่มีพจน์ทั่วไปครับ คือ พจน์ทั่วไปก็คือ bn นะครับจะเท่ากับเศษ1หารด้วย 3n บวก1ครับ เห็นไหมแค่กลับกันแค่นั้นเองครับหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตให้ได้ครับเพราะฉะนั้นพจน์ทั่วไปของลำดับเลขลำดับฮาร์โมนิกส์ก็แค่เอา1มาส่วนตัวนั้นแค่นั้นเองจบแล้วนะครับไม่ได้มีอะไรใหม่เลยเห็นไหมครับ และสิ่งที่โจทย์อยากรู้ครับคือ b ที่15ครับ b ที่15ก็จะเท่ากับเศษ1หารด้วย3คูณ15บวก1เนาะก็คือเศษ1ส่วน46นั่นเองครับจบละ เองครับ ง่ายๆจิ๊บๆมาต่อกันครับที่ตัวอย่างที่ 6.4.3 ครับจงหาพจน์ที่ n แล้วก็พจน์ที่5ของลำดับฮาร์โมนิกส์ต่อไปนี้นะครับ เหมือนเดิมครับโจทย์กำหนดลำดับฮาร์โมนิกส์มาแล้วก็ต้องย้อนกลับไปที่ลำดับเลขคณิตครับ จะได้ครับ ลำดับ เศษ3ส่วน10 เศษ1ส่วน2เศษ7ส่วน10นะครับ มันก็จะกลายเป็น ลำดับเลขคณิตครับ กลับทั้งระบบนะครับ จะกลายเป็นลำดับเลขคณิตเนาะ ที่มี a 1ครับ แน่นอนเท่ากับ3ส่วน10ครับ และมี d ครับ d ก็เอา1ส่วน2ลบ3ส่วน10เนาะซึ่งหาไว้ให้แล้วนะครับ คือเท่ากับเศษ1ส่วน5ครับ d ก็เอา พจน์ขวามือลบพจน์ซ้ายมือนะครับ แล้วมันจะเท่ากันตลอดด้วยนะครับ และนะครับมีพจน์ทั่วไปครับ คือ an ก็จะเท่ากับ a 1ครับ คือ3ส่วน10บวกกับ n ลบ1ครับ คูณ d ก็คือคูณด้วยเศษ1ส่วน5ครับ เพราะฉะนั้นครูจัดรูปให้แล้วนะครับ จะได้ an เท่ากับนะครับ 2n บวก1หารด้วย10ครับ ก็คือจัดรูปข้างบนเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะก็กระจาย1ส่วน5เข้าไป แล้วก็จับมันมา featuring กันนะครับ จะได้เป็น an เท่ากับหน้าตาแบบนี้ครับ ทำให้ได้ครับ ลำดับ10ส่วน3ครับ2ครับ10ส่วน7ครับ เป็นลำดับ ฮาร์โมนิกส์ครับ ที่มี พจน์ทั่วไปครับ คือ bn ก็จะเท่ากับเศษ10หารด้วย 2n บวก1ครับ กลับกันแค่นั้นเองครับ ลำดับเลขคณิตคือ an เท่ากับ 2n บวก1หารด้วย10ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นลำดับฮาร์โมนิกซึ่งเป็นส่วนกลับของมันก็จะเท่ากับแค่ปิ้นเศษเป็นส่วนปิ้นส่วนเป็นเศษแค่นั้นเองนะครับ เราก็จะได้ว่า bn ก็จะกลายเป็น10หารด้วย 2n บวก1ครับ และครับ b ที่5ครับก็คือพจน์ที่5เนาะก็จะเท่ากับ10หารด้วย2คูณ5บวก1ครับก็คือจะเท่ากับ10หารด้วย11ครับ อันนี้ครูค่อนข้างจะเขียนสั้นนิดนึงนะครับ ลองกลับไปทบทวนดูเนาะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามแล้วกัน มาดูตัวอย่างที่ 6.4.4 ครับ ตัวอย่างนี้บอกว่าถ้าพจน์ที่ 10 และพจน์ที่ 20 ของลำดับฮาร์โมนิกส์นะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน7แล้วก็ เศษลบ1ส่วน33นะครับ จงหาพจน์ที่ 25 ของลำดับนี้นะครับ โจทย์บอกว่าพจน์ที่ 10 และพจน์ที่ 20 เป็น1ส่วน7แล้วก็ลบ1ส่วน33ครับครูจะได้ว่า พจน์ที่ 10 ครับ และ พจน์ที่ 20 ครับ ของ ลำดับที่เป็นส่วนกลับของมันครับ ก็คือลำดับเลขคณิตครับ ก็จะเท่ากับครับ 7และลบ33ครับ จะได้ครับ a 10ครับซึ่งเท่ากับ7ครับ7ตัวนี้มาจากการที่เอา a 1บวกกับ n ลบ1ครับ n ลบ1ตอนนี้ n ของเราคือ10เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือเป็น 9d ครับ ได้แล้วครับเป็นสมการที่1ครับ มาร์กไว้ก่อนนะครับการลืมเนาะ7เท่ากับ a 1บวก 9d ครับคือสมการที่1ครับ และสมการที่2ที่เราจะได้ครับเราจะได้ว่า a พจน์ที่20นะครับ a ที่20ของเราก็จะเท่ากับ ซึ่งเท่ากับลบ33เนาะก็จะเท่ากับ a 1บวกกับ19คูณ d ครับเป็นสมการที่2ครับ ลองทำต่อเองครับหาค่า a 1กับ d ดูครับ ว่าได้ a 1เป็นเท่าไหร่เป็น d ได้ d เป็นเท่าไหร่นะครับโดยการแก้ระบบสมการนี้ครับเราจะได้พจน์ทั่วไปของลำดับทั้งลำดับเลขคณิตแล้วก็ลำดับฮาร์โมนิกส์นี้นะครับแล้วก็หาพจน์ที่25ครับใครได้คำตอบแล้วยกมือในซูมครับ นะครับข้อนี้นะครับถ้าเรียนทำถูกต้องเรียนจะได้คำตอบเป็นลบ1ส่วน53นะครับลบ1ส่วน53เนาะ ลองใครที่ยังทำไม่เสร็จนะครับก็จะจดคำตอบไปก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวลองกลับไปทำดูเนาะว่าทำได้ตามนี้ไหมนะครับ ไปดูที่ตัวอย่างต่อมาครับ <coughs> ทำนองเดียวกันกับข้อเมื่อกี้เลยครับลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับโจทย์กำหนดลำดับฮาร์โมนิกส์มาให้เรานะครับว่าลำดับฮาร์โมนิกส์ชุดนี้นะครับมี a3 เท่ากับ6ส่วน11มีลำดับแล้วก็มีพจน์ที่6นะครับของลำดับฮาร์โมนิกส์นี้นะครับเป็น6ส่วน5จงหา a5 บวกกับ a12 ครับ เพราะฉะนั้นพอโจทย์กำหนดลำดับฮาร์โมนิกส์มานะครับเราจะบอกว่าจะได้ครับ ลำดับ เลขคณิตครับ ที่มี b3 ครับจะต้องเท่ากับ11ส่วน6ครับข้อนี้โจทย์กำหนด a เป็นลำดับฮาร์โมนิกส์นะครับ b ก็ต้องกลายเป็นลำดับเลขคณิตครับ และนะครับก็จะได้ว่า b ที่6ครับก็จะเท่ากับเศษ5ส่วน6ครับ ไล่ทีละตัวเลยครับ b 3เท่ากับ11ส่วน6ครับ มันก็ต้องเท่ากับ a 1 b 1ครับบวกกับ 2d นะครับ จะมีค่าเท่ากับ11ส่วน6ครับเป็นสมการที่1ครับ และครับ b6 ครับ b6 ของเราเท่ากับเศษ5ส่วน6ครับก็จะเท่ากับ b1 บวกกับ 5d ครับ เป็นสมการที่2ครับ สังเกตนะครับ2สมการนี้มีตัวแปรชุดเดียวกันเลยครับคือ b1 กับ d เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้สมการเพื่อหาค่า b1 กับ d ก่อนนะครับครูก็จับสมการ2ลบสมการ1นะครับ2ลบ1ก็จะได้เป็นฝั่งซ้ายนะครับจะได้เป็น 3d ครับจะเท่ากับลบ1ครับเพราะฉะนั้นครูจะได้ว่า d ของครูก็จะเท่ากับลบ1ส่วน3ครับ ที่เหลืออยากให้ทำต่อดูครับหาค่า a5 บวกกับ a12 ให้ได้ครับใครได้คำตอบแล้วยกมือครับ ขออนุญาตเฉลยนะครับเดี๋ยวใครที่ทำไม่เสร็จหรือว่ายังทำไม่ถูกนะครับเล่นจดคำตอบแล้วลองไปนั่งรีวิวดูอีกรอบหนึ่งนะครับคำตอบของข้อนี้นะครับก็คือ A5 บวกกับ A12 จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น0ครับ ทำมาตั้งนานได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น0ซะงั้นนะครับนี่คือคำตอบสุดท้ายนะครับลองกลับไปทบทวนดูนะว่าเราพลาดตรงไหนหรือเปล่านะครับ